หล่นไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ medium well อย่างนี้นะคะ เอ่อ ไม่มีคิวพอดีนะ ปกติขนมนี้รอคิวนาน
อร่อย พอกันทั้งหมดภายในสิบวิ
อืม
เลยอ่ะ อืมอร่อยอร่อยมาก
ก็อร่อยนะ
อืมอร่อยมากเลยนะคะพ่อพี่แค่แบบตื่นเต้นนะคะพ่อพี่ตื่นเต้นเฉยๆ
จ้ะ
อร่อยไหมคะ
ดูซิว่าโอริโอของแบรนด์ไหน
แบรนด์ไหน
อ๋อแบรนด์เดิมนี่แหละ
<laughs>
โอริโอมีแบรนด์ไหม
ก็นั่นแหละโอริโอนั่นแหละคือชื่อแบรนด์
แม่อะไรจะไม่ฟ้องเหรอไม่ใช่
ฟ้องใคร
ฟ้องแม่
ฟ้องแม่
ฟ้องแม่เขาอะ
แม่ใคร
สวัสดีครับพบกับช่องใยไหมชวนเล่น
เย
วันนี้จะ
้
ชวนไปเที่ยวตลาด
จ้า
ไปด้วยดิ
ไปเลย
ดูน้ำ
ไปเลยค่ะ
หิวน้ำไม่ไหวแล้วเนาะ ซื้อน้ำก่อนอะ ดีขึ้นไหม
ไปค่ะ เลิกงองแงนะคะไปค่ะขี้ร้องเนาะตั้งแต่วันเด็กแล้วเนาะ
เป็นฟราย
เอาไหมคะ
กินไหมล่ะ สั่งเลย
ขอเอาเฟรนช์ฟรายค่ะ
ก็ซื้อเฟรนช์ฟรายใช่ไหมคะ YaiMai อันนี้เป็นอะไรคะ
ค่ะ
อ๋อ เอาแบบไหนลูกเอาแบบเป็นหยักหรือว่าเอาแบบเอาแบบธรรมดานะคะ
ธรรมดา
ชุดเท่าไหร่คะ สามสิบเก้าเขย่าไหมลูกหรือว่าเอาชีสไหมหรือเอาธรรมดาเลย
ธรรมดา
เขย่าเกลือแล้วกันเขย่าเกลือแล้วกัน
เป็นไง
<laughs> เนื้อย่างนี่ไงก้อนละร้อยเลือกระดับความสุกได้ด้วยมันเป็นแบบเหมือนเนื้อสเต็กอะ เนี่ย medium rare
อันนี้ระดับแบบไหนครับ
อันนี้ตอนนี้เป็น rare ค่ะ เป็น rare ตอนนี้ทุกชิ้นเป็น rare หมดเลยค่ะแล้วก็จะ burn อีกทีนึง
อ๋อแรงหมด เอาแบบมีเดียมเวล
เอา medium เนาะ medium well อย่างนี้นะคะ
ครับ
เอ่อ โอ้น่ากินเนาะ ค่ะ เอาอีกแล้วเนาะเอาอีกแล้วก็คือเจองาน ดี ไอ วาย ที่ถูกใจนางอีกแล้วนะคะ
มี
ให้เลือกเลยอ่ะ
มีสองแบบค่ะแบบนี้คือตกแต่งได้กับแบบนี้ที่ตกไม่สามารถตกแต่งได้
อ๋อถ้าถ้าแบบนี้ตกแต่งไม่ได้นะลูกต้องเอาแบบเป็นอย่างเงี้ยค่ะที่มันมีกระจกใสๆอย่างเงี้ยนี่แมวเหมียวน่ารัก
แม่เหมียวมันไม่ใช่สีม่วงอะ
อันนี้ก็มีนะโลล่าสติช ยังใหม่เอาอันไหนคะอันนี้อะไรคะลูก
เอานี้
กวาง
กวาง
อ่า
วีวิททุยแกมคิสซาสมาส นี่ไงเจอแล้วคุโรมิ
ช่วงนี้คือคลั่งสีม่วงเป็นเป็นธาตุม่วงช่วงนี้
นี่ คุโรมิด้วย
คูโรมิ เป็นดาวเป็นเกล็ดเพชรใส่ได้นะเนี่ยตัวอย่างพี่เขาอะลูก นี่ตัวอย่างเนาะ
นี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
วิน่ารัก
เซน
ซานี่เป็นสีม่วงอ่ะไม่ซื้อให้จัสตินเหรอเป็นของขวัญวันเกิดอ่ะ
ไม่ดีกว่าเพราะเดี๋ยวหนูทำสกุชชี่ที่จัสตินชอบมากๆที่สุด
อ๋อ
เอ่อให้ตอนแรกกะว่าจะเขียนว่าฟอร์มซานี่
อ๋อโอเคไปงั้นไปเดี๋ยววันนี้จะพา YaiMai ไปกินของแปลกอย่างหนึ่งที่มันอาหารบางอย่างที่มันเป็นวงกลมร้อนๆวงกลมและร้อนๆฮะ
ใหญ่ใช่ไหม ใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าหน้า
อ๋อหนูรู้แล้ว
YaiMai อีก
รู้แล้ว
คืออะไร
อะไร
อ่าขนมกระเบื้องใช่ไหม
ไม่ใช่
ขนมกระเบื้อง
ไม่ใช่ขนมกระเบื้องอะไรสักอย่างไม่ใช่อะไรสักอย่างนี่แหละที่มันเป็นวงกลมไอ้ใหญ่ๆรู้แล้ว
มีหอยมีหอยมีกุ้ง คือใครชื่อมา ชื่อชื่อ
ไม่รู้แต่รู้จัก
<laughs> หอยทอด
หอยทอด
จะพาไปกินหอยทอดไป ปอเปี๊ยะอะไรคะ
ปอเปี๊ยะไส้วุ้นเส้นกับผักครับ
อ๋อค่ะ
โอเคค่ะเอาเลยครับ
เอาชุดหนึ่งนะคะ
ขอเอาชุด เย้ โอเค หนูไม่อยากจะคิดสภาพเลยว่าตอนที่หนูทำปอเปี๊ยะหน้าตามจะออกไปไง
อยากทำไหม อยากทำไหม
ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
ลองทำดูแต่ว่าแม่ไม่กินของหนูนะแต่ว่าแม่ไม่กินของหนูนะ
แม่ไม่กินน่ะแม่ต้องกินนะถ้าหนูแม่ให้หนูทำปอเปี๊ยะ
ขอบคุณค่ะ
วิได้แล้วถุงใหญ่ๆ
นี่รู้จักไหมอันนี้ขนมอาโปงร้อนๆเลย
ขนมดั้งเดิมของ
ภูเก็ตเลย นี่ข้างในเป็นอย่างนี้
ขนมอโป
เดี๋ยวเปิดวับวับวับ
อันนี้เป็นแป้งที่
ขายยังไงคะ
ชิ้นละห้าบาทหกชิ้นสามสิบบาทครับ
อ่าเอาอันนี้หมดเลย
ห้าหมดเลยได้ครับสี่ชิ้นยี่สิบบาทครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่มีคิวพอดีนะปกติขนมนี้รอคิวนาน กรอบๆเลยชิม ร้อนๆอร่อยกรอบ
เหมือนขนมอันนั้นอะที่ไม่ซันนี่ค่อยให้หนูเคยกินอะ
เหมือนอะไร อ่ะ
ขนมไข่นกไอไอสักอย่าง
อ๋อ
หมายถึงโตเกียวป่ะ
อ่ะ
พวกกันทั้งหมดภายในสิบวิ
อืม หล่นไปหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดอยู่ตรงนู้นอันนี้เรามาอยู่ที่
สาธารณะ
สวนสาธารณะนะคะ
เพราะว่าคนเยอะมาก
คนเยอะมากนี่สวนสาธารณะบริเวณ แล้วก็ดูที่นั่งกินดิ
เออจับจองก่อน
จับจองอยู่ในกรงจองจำ
เอาเราชิมแต่ละอย่างนะเมื่อกี้ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะอร่อย
กินไม่หยุดเลย
ปลาเปี๊ยะ
ไหมปอเปี๊ยะ
อร่อยมาก
ขอชิมคำ
ไม่ป้ากินไป
กรอบใช่นะ
อืม
อร่อยไหมคะ YaiMai
อร่อยคือปอเปี๊ยะมันอร่อยนะแต่ทำให้คอแห้ง
อืม นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมค่ะซูม
ชิมเนื้อก่อนนะ
ซูมความฉ่ำแล้วก็เขาให้น้ำจิ้มแจ่วมาด้วยนะ
ใช่
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ถ้าแสงอ่ะถ้าแสงอ่ะมันเอ่อชัดกว่านี้มันแบบมันคือสีหน้ามันน่ากินมากเลยถ้ามะเขือเทศมันอยู่ตรงเนี้ยมันน่ากินกว่า
อืม
อร่อยไหม
แต่ความจริงมันก็ดูน่าอร่อยตามมันนะคะ
อืม
ก็เป็น
เอ่อมัชเมลโล่บราวนี่
บราวนี่ มัชเมลโล่บราวนี่บราวนี่โอริโอสองโอเคเราก็จะมากินกันนะคะมันดูว่ามันอร่อยไหมไม่อร่อยจะไปฟ้องเหรอไม่ใช่
ฟ้องใคร
ฟ้องแม่
ฟ้องแม่
ฟ้องแม่เขาอะ
แม่ใคร
ง่ายไหมคะ
แม่คนทำเหรอ
แม่ไหมคะ
โอ้ โห
อุ้ยคือแบบ
เฮ้ยขอซูมชัดๆขอซูมชัดๆอืม
ขอดูมัชเมลโล่หน่อยทุกคนจำมัชเมลโล่ไหมที่พี่เคยทำได้ว่าย้อนกลับไปอีเลเตอร์
อ่าฮะ
วิลิเตอร์
อีลีเตอร์ ย้อนไปเลยนะอีลีเตอร์
ขอดูความยืดหน่อยขอดูความยืดยืดอีกยืดอีกออกมันน่าจะยืดได้กว่านี้ถ้าพี่รีบกินเลยอ่ะ
ยืดไหม
อืมอร่อยอร่อยมาก คือมันแบบผสมระหว่างความหนึบความเหนียวแล้วก็ความหวาน
พ่อชิมหน่อยดิพ่อยังไม่ชิมเลย
อืม
ก็อร่อยนะ
อืมอร่อยมากเลยนะคะพ่อพี่แค่แบบตื่นเต้นนะคะพ่อพี่ตื่นเต้นเฉยๆ
จ้ะ
อร่อยไหมคะ ชอบอ่ะเนาะแบบภาษาเด็กๆอ่ะเนาะ
แต่อร่อยมาก
อืม
อ่ะมีอะไรอีกไหม
หมดแล้ว
มา
หมดแล้วแค่นี้ไม่มีเหลือสรุปหอยทอดเมื่อกี้ก็ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่พออีกอย่างนึง
ไม่ได้กิน
ถึงนะเพราะว่าตังค์หมดซะก่อน
ขอกินอีกสักคำอร่อยมาก
น่ายิ้มน่าเกลียด ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย
สวยเกินเอาแบบทุเรศสิ เอาละเอาละเอาละสำหรับคลิปนี้ก็
น่าเลยพุ่ง มันจะบายเป็นบราวนี่โอริโอ
อ่า อ๋อเต็มปากเลยไหนเปิดดูหน่อยโอ้โห
นี่บราวนี่โอริโอหน้าตาก็เป็นแบบนี้ดูซิว่าโอริโอของแบรนด์ไหน
แบรนด์ไหน
อ๋อแบรนด์เดิมนี่แหละ
<laughs>
โอริโอมีแบรนด์ไหม
ก็นั่นแหละโอริโอนั่นแหละคือชื่อแบรนด์
อืมโอริโอรสชาติก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรไปอย่าง
เพราะว่ามัน เย็นมากแล้วนะ เรากลับบ้านกันเถอะ เนาะ
โอเคเขาถึงคะคือแบบมันหวานแล้วก็นุ่มๆหนึบหนึบมันจะลองจิ้มกับอะโอเยอะเหรอวะ เอามา
ไปเลยติดตามช่องใยไหมชวนเล่นด้วย
บ๊ายบาย
<laughs>